สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพาท่านผู้ชม มาชม การเปลี่ยนแปลงของ พวกทุเรียนพวกไม้ผลต่างๆที่ผมได้ใช้ ได้ใส่ปุ๋ยหมักแล้วก็ได้รดราดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็ ทั้งฉีดพ่นนะครับเจ้าตัวแรกก็อยากจะพามาดูเลยครับ ก็คือทุเรียนนะครับ ทุเรียนต้นนี้เดิมทีอยู่นู่นครับท่านผู้ชม อยู่นู่น อยู่ที่กระสอบนู่นครับ มันใกล้กับโรงรถเนาะ มันอยู่ใกล้กับโรงรถนู่นโรงโรงปุ๋ย อ่าเก่งว่าถ้ามันโตขึ้นมาก็กิ่งเกิ่งมันก็จะไป นู่นละพาดที่หลังคาก็เลยย้ายจากนู่น เอามาปลูกที่นี่นะครับมาปลูกที่นี่ นะย้ายมาปลูกที่นี่ก็ วันนี้ก็จะพามาดูมาปลูกที่ได้สองอาทิตย์ก็จัดปุ๋ยหมักแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอัดเข้าเลยนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมดู การเปลี่ยนแปลงของมันนะครับตอนนี้มันก็เริ่ม แทงช่อนะออกช่อใหม่ละ ออก ยอดอ่อนใหม่ยอดใหม่ นะครับก็ถือว่าเป็นชุดแรกที่หลังจากที่ย้ายมาที่นี่ นะครับแตกทุกช่อทุกยอด นะครับได้ผลครับผมตอนแรกผมนึกว่ามันจะตายแล้วครับเนี่ย ย้ายไปย้ายมานะท่านผู้ชมที่ยังไม่ปลูก ยังลังรังเลเนาะยังลังเลก็อยู่ว่าจะปลูกไม่ปลูกดีก็ ดูของผมเป็นหลักนะครับเนี่ย ปลูกแล้วก็ย้ายย้ายแล้วก็ปลูกเนี่ย นะไม่มีตายครับ ยอดนี้ผมตัดทิ้งนิดหนึ่งเนี่ย ตัดยอดมันทิ้งนิดหนึ่ง ตรงปลายปลายมันเนี่ยผมตัดทิ้งนิดหนึ่งนะครับตัดออก นะครับ ก็ ไม่อยากให้มันสูงมากก็ลองลองตัดดู เนาะอันนี้คือทุเรียน ที่ท่านผู้ชมคงเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วผมได้ใส่ ปุ๋ยหมักอะไรต่างๆลงไปนี่ก็ลดราดด้วยจุลินทรีย์นะเทลงไปกับในกระบอกนี้ด้วย นะครับคลิปก่อนได้พาให้ทำให้ท่าน ผู้ชมได้ดูอันนี้มาดูที่สอง ดูที่สองอันนี้ก็จะเป็นต้น ลองกองเนาะอันนี้ที่ผมคลุมฟางไว้ท่านผู้ชมก็ดู นะครับคลุมฟางไว้นะครับ ตรงนี้มันก็จะมีความชื้น เนาะมีความชื้นเวลาเราคลุมเนี่ย หญ้ามันก็จะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ นะ รอบต้นลองกองก็จะมีความชื้นจุลินทรีย์ก็ได้ทำงานเต็มที่ปุ๋ยมันก็ยัง ให้อาหารเต็มที่นะความชื้นตรงนี้ก็เก็บความชื้นได้ดีมากนะเราก็จะคลุมมันอย่างนี้ครับท่านผู้ชมนะพื้นที่ที่มันโดนแดดเยอะๆส่วนที่ ทุเรียนผมไม่ได้คลุมเพราะว่าตอนนั้นผมมีพวกพรางแสงให้มันอยู่ อ่าที่นี้เรามาดูต้นมัน ท่านผู้ชมดูใบ สังเกตดูใบครับจะเขียวมัน เนาะเขียวมันเนี่ยต้นไม้ที่สมบูรณ์ นะความอุดมสมบูรณ์นะครับ เหมือนคนนะถ้าสมบูรณ์ ผิวพรรณก็จะจะดีเนาะดูเป็น ไม่ซีดไม่จางอะผิวพรรณดีนะ หน้าตาดีผิวพรรณดีสดใสสดชื่น อันนี้ก็แตกช่อใหม่แล้วครับท่านผู้ชมนี่ แตกช่อใหม่เนาะ ความสมบูรณ์ตรงนี้ก็แตกช่อใหม่มาอีกแล้วนี่ นะครับ ก็ถือว่า ได้ผลนะครับท่านผู้ชม การใส่ปุ๋ยร่วมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวมัน จะตายนะครับผมใส่เยอะมากกว่านั้นนะ นะ ยี่สิบลิตรหนึ่งบัวใส่เป็นขวดๆนะนะมีคลิปให้ท่านผู้ชมดูอยู่ นะไม่ต้องกลัวมันตายนะทั้งรดราด ลงดินทั้งเอามาฉีดทั้งอะไรต่างๆ อันนี้มาดูมะนาวผมนี่ นะครับ ท่านผู้ชมมาดูมะนาวนะครับ เป็นมะนาวแป้นนะถ้าที่ตรงพื้นเนี่ย อ่าตรงพื้นตรงนี้นะครับ ก็จะใส่ปุ๋ยหมัก รอบๆโคนต้นนะครับ ทีนี้เรามาดู ดูใบของมัน ดูทรงดูใบของมันก่อน นะครับความสมบูรณ์ของ มะนาวเนาะท่านผู้ชมดู นะครับ นี่เรียบร้อยสวยงาม เนาะ เขียว นะครับ ก็ เริ่มติดติดลูกแล้วเนาะลูกรุ่นที่สอง นี่ก็มีอะไรเป็นพวงเลยครับท่านผู้ชมนี่ อ่า มันสมบูรณ์อย่างเงี้ยเราก็จะมีมะนาวได้กินเต็มที่การเปลี่ยนแปลงเอาอีกอันหนึ่ง ที่อยากให้ท่านผู้ชมดู นะครับ อันนี้ก็คือเงาะนะครับ เงาะ เงาะโรงเรียน นะท่านผู้ชมมาดูความสมบูรณ์ของ ใบมันก่อนนะครับ นี่นี่คือใบเงาะนะครับเนี่ย นะใบเงาะ นะสมบูรณ์มากครับเขียว เนี่ยแหละครับต้นไม้ที่สมบูรณ์ นะครับ อันนี้กิ่งใหม่ กิ่งใหม่ที่แตกขึ้นมา แตกขึ้นมาดูยอดมันดูใบมันก็ท่านผู้ชม นะ ท่านผู้ชมดูใบนี่ นี่ครับ เท่าฝ่ามือผมเนี่ยนี่คือใบเงาะนะครับท่านผู้ชม เนี่ยดู สองใบเนี่ยนะดูนะครับ นะ เท่าฝ่ามือผมครับเนี่ยท่านผู้ชมดูได้เลย นะครับนี่คือความสมบูรณ์ของ อ่าต้นไม้ต่างๆที่มันได้รับ สารอาหารได้รับกินปุ๋ยเนาะ ใช้จุลินทรีย์พ่น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพ่นเข้าไป นะทั้งรดราดทั้งพ่น นะท่านผู้ชมมาดู นะดูนู่น นะครับ ข้างบนเห็นไหมครับ นะนู่น นะยอดสวยๆทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชม อ่ะปีนี้ก็จะลองดูผลผลิตมันจะเป็นยังไง ปีที่แล้วก็ได้ สิบกิโล นะได้สิบกิโลก็ถือว่าโอเคต้นเดียวนิดเดียวเนี่ย นะปลูกมาได้สี่ห้าปีเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับ มันก็ถือว่าโอเค นะครับ แจ่มแล้วครับเนี่ยแจ่มเลย นะครับ นู่นเห็นไหม สวยแล้วครับ อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย มะม่วงหาวมะนาวโหหลายท่านก็บ่นว่าปลูกแล้วก็ โตช้าโตช้า <coughs> มีหลายท่านสอบถามว่าปลูกแล้วโตช้ามะม่วงหาวมะนาวโหผมก็ปลูกมา ได้ สามสี่ ปีเหมือนกันนะได้ต้นแค่นี้ประมาณนี้ครับก็ อัดปุ๋ยตลอดนะครับอัดปุ๋ย ที่ผมทำแล้วก็พร้อมทั้งรดราดต่างๆท่านผู้ชมก็เห็นมัน การเปลี่ยนแปลงครับเนี่ย นะแตกยอด แต่ผมไม่ชอบมันอย่างเดียวมันหนามมันเป็นหนาม นี่ก็ปลูกเอาใจคนที่เขาจะกินนะครับ จริงๆผมก็ไม่ค่อยชอบมาปลูกเท่าไหร่ ต้นอะไรที่เป็นหนามเยอะๆเนี่ยมันอยากจะเอามานะครับดูท่านดูหนามมันนี่ ดู ไปเหยียบใส่นะครับเวลาเขาตัดก็ระวังนะท่านผู้ชมเนี่ยดูหนามมัน นะครับก็ถือว่าโอเคแล้วครับเนี่ย นะก็จะได้กินแล้วเนี่ยปีหน้านี่ก็น่าจะ เริ่มติดดอกติดลูกแล้วปีนี้เริ่มมีบ้างประปรายนะเริ่มมีประปรายนะครับก็เริ่มมีละนะครับก็ วันนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับให้ท่านผู้ชมมาชม นะมาชมเอาแถมท้ายนิดนึง อันนี้เป็นมะยงชิดท่านผู้ชมครับนี่ มะยงชิด ก็ถือว่าโอเคนะครับโอเค เพราะว่า ช่วงก่อนใบจะเล็ก นะไม่ค่อยมีอะไรต่างๆก็ มา บำรุงดูแลพร้อมๆกันมันก็ เริ่มที่จะงามนะเริ่มที่จะงามเนาะ เริ่มที่จะงามเอามาเฉลยตรงนี้นิดหนึ่งมาบอกท่านผู้ชม มันเป็นอะไรของตาตั้มมาตั้งขา อย่างอยู่ตรงนี้นะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมดูมันเป็นอะไร ขึ้นมาดูข้างบนครับนู่น มันเป็นจานอพอลโล <laughs> จานไอ โซลาร์เซลล์ของผมนะครับออกมาตั้งจานโซลาร์เซลล์ของผม นะครับกลางวันก็รับแสงแล้วก็ รับแสงแดดกลางคืนก็ให้แสงสว่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจาน โซลาร์เซลล์นะครับกลางคืนมันก็จะสว่างทั่วบริเวณสวนตรงนี้นะครับ เอาสำหรับวันนี้นะครับก็พาท่านผู้ชมมา อัปเดตในเรื่องของการใช้ปุ๋ย หมักร่วมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับว่ามันได้ผลขนาดไหนท่านผู้ชมก็คงเห็นแล้วครับว่า มันแตก ยอดนะมันแตกยอดใบงามใบใหญ่ นะสมบูรณ์นะต้นไม้สมบูรณ์ขนาดไหน นะครับท่านผู้ชมก็คงจะเห็นแล้ววันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้ทำลองไปทำกันดูนะครับผมมีคลิปให้ดูอยู่แล้วครับ นะครับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ